สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีทักทายเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวมานะครับ ขออนุญาตไปตั้งหลังบ้านก่อนนะครับ เอานะครับ ผมมาแล้วนะครับ สวัสดีทักทายกันนะครับ กับช่อง AJ แอนกับโจ๊กนะครับ แล้วก็แหมช่องนึ่งนะครับ จื้อช่องว่าอ้ายโจ๊กนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นะฮะ โอ้ย มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว
หวานเป๋นใจ๋นะคะ ครับ นี่หวานเป๋นใจ๋
ครับ เป๋นใจ๋นี่คือใจ๋ผักนะครับ
หวานอย่างปลาล้ำเหลือ
ครับ โอ้ย สวัสดีนะครับ ทักทายกันนะครับ สวัสดีน้องยงแฮปปี้แชร์นะครับ สวัสดี
น้องยงคนเก่ง
ครับ สวัสดีป้าส้มตวยครับ สวัสดีนะครับ ค่ะ นะฮะ วันนี้นะครับผม เฮาจะมาที่ไหนพี่แอน
เราจะมาเมนูแซ่บเปรี้ยวแซ่บนะ
อันนี้
คืออะไร มันคืออะไร
ต้องหื้อป้าส้มพินิจพิเคราะห์ก่อนนะครับ
คุณผู้ชมดูใกล้ๆ ครับ ไปดูใกล้ๆ
นะครับ เดี๋ยวต้องหื้อป้าส้มพินิจพิเคราะห์ก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ
พิจารณาก่อน
ครับ สวัสดีป้าทุนดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าส้มครับ
ป้าทุนดีก็ให้รู้จัก
นี่นะครับ อ้าว นะครับ สวัสดีครับ น้องเดอมอนนะครับ
น้องเดอมอน สวัสดีค่ะ
ครับ นี่นะครับ ลูกแบบนี้นะฮะ
เพื่อนๆ ทายว่าคืออะไร
นี่นะครับ นี่นะครับ
บางคนอาจจะเคยรู้จัก บอกก่อนว่ามีรสเปรี้ยว
มีรสเปรี้ยว มะนาวก่อ
บ่ใจ้
ครับ
เลมอนก็
มะโอ บ่ใจ้ มะโอสวนป้าทุนดีหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
นี่นะครับ ลักษณะมันจะเป็นลูกแข็งๆ นะฮะ นี่นะฮะ ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ นะครับ น้องเดอมอนบอกว่าผมไม่รู้ครับนะครับ นี่นะครับ นี่คือลูกอะไรพี่แอน
เขาคนกำไทยเปิ้นฮ้องลูกมะวาว
อ้าว นะครับ
มีกำอังกฤษเปิ้นฮ้องว่า Japanese Quince
ครับ ป้าทุนดีบอกว่าลูกมะอึกครับพี่แอน
แบบสีมันคล้าย
สีมันคล้ายนะครับ
เขาเรียกว่า Japanese Quince ค่ะ
นะฮะ
เราก็บ่เคยกินเหมือนกัน เปิ้นฮ้องว่ามะตูมญี่ปุ่นค่ะ
นะครับ นะครับ
พี่โจ๊กฮู้จักก่อมะตูมญี่ปุ่น
ก็เป็นดีเจไง
ฮะ
ดีเจมะตูม
อันนั้นเปิ้นเป็นดีเจ
เอ้า
พี่โจ๊ก
ครับ
อันนั้นคน อันนี้มะตูมญี่ปุ่นนี่คือเป็นผลไม้เป็นผลไม้นะคะ
จ้า
อันนี้นะ อันนี้ไว้ข้างนอกก่อน
เคยกิ๋นมาก่อนก็ได้นี่ก่อครับ
ไผ
เฮาเขาเนี่ย
บ่เกย
ครับ แล้ว
แล้วไปได้จากไหนมา
ไปได้มาจากตี้ตลาดนัดไทยใหญ่นะครับ <laughs> วันนี้เฮาแทบจะกลืนกินชาติพันธุ์ไปแล้วนะครับ
แม่นค่ะ
จากคนเมืองจะกลายเป็นคนไทยใหญ่ไปแล้วนะครับผม
แม่นค่ะ คนไทยใหญ่หรือว่าจีนยูนนานนะคะในกาดของอันชนพี่น้องชาวชนชาวไทยใหญ่กับพี่น้องจีนยูนนาน
ครับ ครับ
จะมีผลไม้แบบนี้อยู่ เฮาก็ผ่านไปผ่านมาก็บ่เกยจะซื้อมาลิ้มรสสักเตื้อนะคะ แล้ววันนี้เฮาอะหยัง
ก็ โอ้ ไปแล้วก็ มันก็ต้องฮับ มันจะได้แบบเหงาไง มันจะมาเหงาไง ครับ ป้าส้ม ป้าส้มบอกแล้ว ป้าส้มตอบถูกไว้แอน มะตูมญี่ปุ่น
นั่น
นั่นนะ ไง นะครับ โอ้
เปรี้ยวมันก็ค่ะ ป้าส้มค่ะ
นะครับ
มันเปรี้ยว แล้วก็ถามแม่ก๊าว่ารสชาติมันเป๋นจะใด แม่ก๊านี่คือน้ำลายสอออกมาเลย มันเปรี้ยวมากปี้ ก็เลยถามสูตรวิธีก๋านเอามาเนี่ยจะใดกิ๋นได้พ่อง เปิ้นบอกว่าเอามาจิ้มเกลือได้เนาะ ปอกปอก ไอ้เฉาะเฉาะเฉาะแล้วจิ้มเกลือเหมือนเฮากิ๋นนั่นมะม่วง กิ๋นอะไรอย่างนี้เนาะ จิ้มเกลือ แหมวิธีก็คือเอามาต๋ำ วันนี้เฮาไปเอาสูตรของเปิ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
ต๋ำใส่ขิง ใส่ขิง ใส่พริก แล้วก็ใส่
เกลือน้ำตาล
เกลือน้ำตาล
แค่นี้ ตะอี้นะครับ
แม่นค่ะ
จริงๆ แล้วเนี่ยตั้งใจจะไปซื้อข้าวปุ๊กนะครับ ข้าวปุ๊กจี่ตี้ตลาดนัดมากิ๋นนะครับ ข้าวปุ๊กนี่แผ่นละ 10 บาท
20
20 บาทครับ ข้าวปุ๊กแผ่นละ 20 บาท ไปไปมามา มาได้บะตูมญี่ปุ่นนะครับผม บะตูมญี่ปุ่นหรือว่ากำเมืองฮ้องว่าบะปินนะครับผม มานะครับผม
แม่น
เห็นแก่นอย่างอี้นะครับผม แทบจะเอาคืนเปิ้นนะครับ แต่
คนนี้ไปซื้อนะคะ หยิบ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 มานะคะ แล้วก็แอนก็ถามว่า ลูกละกี่บาท เอ้ย ขายจะใด ลูกละ 30 ครั้นจะเอาลูกเดียวเนอะ ก็หยิบมาแล้ว ลูกละ 30
เดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์พินิจพิจารณาก่อนนะครับ ว่ามันมีลักษณะแบบอย่างใดพ่อง นะ
ปี้โจ๊กลองเฉาะชิมสิว่ามันเปรี้ยวสมคำล่ำลือเขาก่อ
กลิ่น
เช็ด เช็ด
กลิ่นจะออกหอมๆ นิดๆ หอมนิดๆ หอมคล้ายๆ กับมันฝรั่ง เนี่ย มันฝรั่งเนี่ยนะฮะ แล้วก็หื้ออยู่ในเฉาะนะครับพี่แอน
อ่ะ ลองปาดมาชิมหน่อยดิ
นะครับ มาเอานักนะ เอามอกงี้พอนะ มอกสักนะฮะ
คงจะเปรี้ยวน่าดู แม่ก๊านี่คือน้ำลายปุเลยอะ
ข้างในนี่มันเหมือนกับ
ทุกคนเงียบ
ผลไม้เปรี้ยวๆ อ่ะ
เออ
ขนนี่ลุกเลยนะฮะ
เออ เปรี้ยวมากเลยอะ
มันเปรี้ยวมาก ป้าทุนดีบอกว่าแพงเพราะแปลกนะฮะ น้องเดอมอนบอกว่า
แต่มีกลิ่นหอมนะ หอมคล้าย <coughs> เหมือนนั้น เหมือนแตง เหมือนเลมอน อ่ะ มันมีความหอมอ่ะ บอกบ่ถูก
คล้ายๆ ความกรอบคล้ายๆ พุทรา แต่ความเปรี้ยวเนี่ย มันจะคล้ายๆ กับกระท้อน เออ
แต่มีความฝาด
เออ นะฮะ น้องเดอมอนบอกว่า ผมพิมพ์ภาษาอีสานเป็นนะครับ จะพิมพ์ภาษาอีสานได้ก่อนะครับ ได้เลยนะครับผม
ได้เลยค่ะ
นะฮะ
มีความเปรี้ยวและมีความฝาด
จ้ะ
เปรี้ยวนี่ขั้น <coughs> มะนาวนี่น้องเลย
เหมือนกับ อ๋อ นึกออกแล้ว ใกล้เคียงสุดพี่แอน ตะลิงปิง
ตะลิงปิงยังว่ามันมีน้ำฉ่ำเนาะ อันนี้บ่น้ำฉ่ำ
บอกว่าความใกล้เคียง ความเปรี้ยว พี่แอนนะครับ เออ ความใกล้เคียงครับ นะ ฉะนั้นแล้ว
เปรี้ยว
ฉะนั้นแล้วนะครับ
เราลองมาตำดู
ครับ เดี๋ยวก่อนเนาะ ผ่อน้องเดอมอนกันนะครับ ขอกินหน่อยครับ ได้เลยครับผม น้องเดอมอน เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับ กับเมนูที่จื้อว่าเมนูว่า
มะวาว มะวาว
ก็ อ้าว ยังอ่ะ
ก็เมนูอะ ตำมะวาว
เออ อันก้านะครับ <laughs> ก็อันหยังนะกึ๊ดก็บ่ออกนะครับ ก็จะตำมะวาวหื้อกั๋นกิ๋นนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มด้วยกั๋นนะครับ อันดับแรกเลยครับพี่แอน
ค่ะ ใส่พริกก่อนนะคะ ใส่พริกสัก 2 เม็ดก็พอนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่พริก เปิ้นต้องคือใส่พริกสดนะคะ วันนี้เฮาใจ๊แดงจินดา 2 เม็ด เข้าไป แล้วตี้ขาดบ่ได้ของเมนูนี้ก็คือ ต้องใส่ขิงนะคะ ขิงสดนะคะ
บ่ใส่ขิงแต่ขิงกับกระช่องอื่นได้ก่อ
ขิงช่องอื่นได้ พริกเข้าปาก นี่ ขาดขิงบ่ได้เลยนะคะนี่
โอ้โห เสียงกบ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 
ซอยขิง แม่ก๋าบอกว่าหนักขิงหน่อยนะคะ เฮาก็เลยใส่ไปหนึ่งแง่ง
จ้ะ นะฮะ
ตำกับพริกเลย แค่นั้น โอ้ หอมขิง
โอ้ หอมขิงนะครับ
แล้วบ่ต้องใส่กระเทียม บ่ต้องใส่หอมหยังละ
อ่าฮะ
ตำขิงหื้อละเอียดเลยนะคะ
นะครับ
โอ้ วันนี้ขิงนี่ขิงวัยรุ่นเนอะ จะอ่อนก็บ่อ่อน จะแก่ก็บ่แก่ นี่ เริ่มละเอียดละ โอ้ พริกก็เผ็ด ขิงก็เผ็ด พี่โจ๊ก เหมือนเมนูอย่างสักอย่างนะพี่โจ๊กเนาะ ตี้ต้องใส่ขิงเนาะ พอแค่นี้ก่อนเนาะ มาใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ปาดน้ำตาลที่ปากครกได้เลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวของเรา ต้องใส่น้ำตาลนักหน่อยนี่พี่โจ๊ก เพราะว่ามันเปรี้ยวมากเลย เราต้องหื้อมันแบบกลมกล่อมกับน้ำตาลนะพี่โจ๊กนะ ว้า พอแล้ว พอแล้ว น้ำลายปุ๊กั๋นเลยทีเดียว
มะพร้าวคืนที่แข็งมาก
แข็งมากค่ะ
นะ น้องหยงบอกนะครับ
ใช่ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อย น้ำฮ้าหรือว่าน้ำป๋าบ่ต้องใส่นะคะ เอามาชูรสกับเกลือนี่ค่ะ เยอะไป นี่ ขออนุญาตล้างมือได้นะคะ ตำไป โอ้โห มา เปิ้นบอกว่าสับเหมือนสับมะกุเตดนี่นะคะ สับลงไป โอ้โห น้ำกระเด็นกระดอนเลย อันนี้ล้างแล้วนะคะ เปิ้นบอกหื้อใจ๊อันทั้งเปลือกเลย บ่ต้องปอกเปลือก
อ้าว
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะ พี่อยากเห็นหน้าผมบ่ครับ นะ
<laughs>
เอา ตอบน้องไปสิ
อ้าว อ๋อ อยากค่ะ เอา พี่โจ๊กก็นึกว่าเราจะบอก
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 ไอ้สวัย ไอ้สวัย มาลองใหญ่ยาวกั๋น ว้า ว ยาวออกไง ยาวออกไง โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
ขอส่งเป๋นฮูปได้ก่อครับ
ยาวขนาดไหน
โอ้
อยากเห็น
เออ อยากครับ
อยากเห็น อยากเห็น
โอ้ย นะครับ
โอ้ อยากเห็น บ่เกยเห็น
เอา สับต่อ สับต่อนะครับ โอ้ นะครับ เออ นะครับ เปิ้นจะโชว์ของใหญ่นะครับ โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ตกใจนะ โอ้โห นะครับ
โอ้ย ยิ้มทำไม ยิ้มทำไม อยากเห็นยิ้ม
อยากเห็นน่ะ
โอ้ย ดูได้ที่ไหน
มีช่องไหม มีช่องไหม
ดูได้ที่ไหน
โอ้ย โอ้ย ตื่นเต้น ขนลุก ขนลุก โอ้ย ขนลุก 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 โอ้
โอ้
โอ้ โอ้โห
โอ้
ซูฮกเลยนะครับพี่ไสว ใหญ่มากๆ โอ้โห
โอ้ สับนี่ก็บ่ได้เนี่ย โอ้ย เข้าตา เข้าตา
โอ้โห เข้าตา เหมาะ เหมาะนะครับ
โอ้ โอ้ เล็กหรือใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน
คนดำเนินงานประธานเป็นใคร ดียังไงถึงให้ชี โอ้ นะฮะ ขอบคุณที่จะเอามาหื้อกั๋นดูนะครับผม นะฮะ นะครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่ โอ้ ทั้งยาวทั้งใหญ่ อะไร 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 ของพี่ไสว ของพี่ไสว โอ้ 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 โอ้โห นะครับ เอานะครับ
ใหญ่ยาวขนาดไหนเนี่ย
สวัสดีทักทายนะครับ พี่ไสวนะครับผม สวัสดีทักทายน้องเดอมอนนะฮะ นี่เลยครับ ตำแบบอีสานครับ โอ้โห น้องเดอมอนว่าวิธีการตำอันนี้จะเป็นแบบอีสานแท้ นี่ นะ เล็กๆ ไม่ ใหญ่ๆ มิต้า อ๋อ เคียวสยามมิต้า สนับสนุนเขาทรายกาแล็กซี่ อ๋อ นะฮะ นะฮะ ทั้งยาวทั้งใหญ่ ทั้งยาวทั้งใหญ่ อ๋อ
หันเมินแล้วเนี่ย
ครับ โอ้ นะฮะ
ใหญ่ๆ เนี่ย
หันแล้วขนลุก ขนลุก ขนลุกนะครับ ขนลุก ขนลุกนะครับ นะครับ น้องเดอมอนบอกนะครับผม แนวฮามาแล้วนะครับ นี่นะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ เมนูที่ทำในวันนี้ก็คือ Japanese Quince Spicy Salad
Japanese Quince
ลืม quince นะ quince ในภาษาอังกฤษนะครับผม เทียบเท่าแล้วเอามาเทียบกันรุ่นต่อรุ่นนะครับ เปิ้นบอกว่ามะตูม มะตูมนี่บ่ใจ้ดีเจมะตูมนะฮะ คือผลไม้ของไทย เรียกว่ามะปิน แต่ว่าผลไม้มะตูมของไทยเนี่ย สามารถที่จะเอามาทำเป็นเหยื่อตกปลาได้ โอ้ กลิ่นมันหอมนะฮะ โอ้ย
อันนี้ก็หอมนะ
หอม หอมนะครับผม หอมหลายๆ อย่างนะครับ แล้วรสชาติของนี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะนะฮะ อันนี้มอกหน่วยมันเนอะ ไอ้ไสวนะฮะ อันนี้ก็คือลูก Japanese Quince หรือว่ามะตูมญี่ปุ่น โอ้โห มีรสชาติเปรี้ยว จิ้มแล้วนะฮะ ขนลุก ขนลุก ขนลุกนะฮะ โอ้ยนะฮะ
เข้าตาเลยทีเดียว
นะครับผม นะครับผม และน้องเดอมอนนะครับ พรุ่งนี้ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเหรอ พรุ่งนี้วันเสาร์นะฮะ โอ้ นะฮะ
เรียนพิเศษก้า
นะครับ
เราจะตำหมดหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนถามน้องเดอมอนนะ น้องเดอมอนตอนนี้เรียนชั้นอะไรครับเนี่ย นะฮะ เหมือนว่าจะจ๋ำได้เลาๆ แต่ก็ต้องขอทบทวนแหมกำ เพราะว่าความจ๋ำของลุงกับป้ามันบ่ค่อยดี
แม่น
นะครับ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้กิ๋นแป๊ะก๊วยนะฮะ <laughs> มันขาดตลาดนะฮะ
ไม่ใช่ขาดตลาดละ ขาดงบประมาณ
นะครับ แล้วจะตำเสร็จกี่โมงนะครับผม
มันแข็งนะพี่โจ๊ก มันไม่ใช่นี่นะ มันแข็งนะ นี่เนี่ย เนี่ย
นี่นะฮะ เหมาะสำหรับที่จะเอาปลูกเป็นต้นไม้ <laughs> อ้าว โอ้ พี่สบายก็ไปเหียละนะครับผม
โอ้ บ่ได้ดู
เสียใจนะครับผม ถ้าจะไปถ่ายรูปมาอยู่นะครับ
จะหื้อมันดูตังใดดี
ต้องใจ๊กล้องเลนส์วายอี้หว่า
โอ้ย
มันใหญ่ มันยาวอี้หว่า โอ้ย นะ
น่ากลัวว่ะ
ครับ ใหญ่บ่ปอ เอาไปชุบแป้งทอดหื้อใหญ่เก่า
ว้าย
โอ้ย นะครับ อี้ก็มาพิมพ์นะครับ
โอ้ย กลัว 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 ขนลุก
ขนลุก ขนลุก ขนลุก ขนลุกนะครับ น้องเดอมอนว่าอยู่ชั้น ป.3 นะฮะ โอ้ แต่ไปลักดูมาแล้ว น้องเดอมอนนี่เป๋นแนว เพราะว่าแนวเกมเมอร์ เกมเมอร์
เดี๋ยวปีหน้า ป.4 ละ
ถูกต้องครับ หรือว่าจะซับ เดอมอนมีแผนการที่จะสาบชั้นก่อครับ
ความรู้จะได้แน่น แม่นก่อ เออ
ทักทายน้องเล่นบ่ได้นะ อย่าไปโกรธนะครับ
เล่นนะคะน้อง เออ
แต่พี่แอนนี่อู้จริงๆ นะครับ พี่แอนนี่อู้จริงๆ ปากบ่ดี แก่ปากแมวครับ คนแถวบ้านของฮู้
บ่เป๋น บ่เป๋นว่ะ เนี่ย ลองผ่าดู เขาว่ามันมีหน่วยนะ
มันมีข้างในนะฮะ อื้อหือ โอ้ มันมีเมล็ดด้วย ข้างในนี่เหมือนโกโก้ เนี่ย
เออ
นี่นะฮะ
เราเอาไปเพาะ เอาไปเพาะ
เราจะลองเอาเมล็ดนี้ไปเพาะดูนะครับผมว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะ แต่เราติดใจในรสความเปรี้ยวของเขาแล้ว
พี่โจ๊ก เขาว่ามันมีดอก ดอกก็สวยๆ
นะฮะ เราติดใจในรสความเปรี้ยวของเขาแล้วนะฮะ เราจะต้องพักเขาไว้อีกที่หนึ่ง เพื่อที่จะเก็บเมล็ดไปปลูกนะครับเพื่อน แล้วเราก็จะขายใผ เฮาก็จะเอาเมล็ด พอมันมีผล เฮาก็จะไปขายกับปี้น้องไทยใหญ่นะฮะ นี่
ขายต้นมันก่อน
นะฮะ อ๋อ น้องยงว่าขอเป็นเสียงอาแปะดีกว่า
ขออาแปะ อาแปะ
ลืมได้แล้วสวาย ก็อยากเห็นตัวใหญ่ๆ เหมือนไดโนเสาร์ นะ
ยาวๆ
มันจะยาวขนาดไหนนะ มันจะใหญ่ขนาดไหนอะ อาสวายไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วนะ โอ้ นะครับ นะ กลับมา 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 นะฮะ นะครับ แนะนำตัวแค่นี้แล้วฮะ อ๋อ นะครับ บอกชื่อแล้วนะครับผม ใครอยากจะรู้ความลับของน้องเดอมอนนะครับ แวะมาทักทายกันที่บ้านไอ้โจ๊กได้นะครับผม น้องนะครับ นะครับ น้องเป็นเด็กผู้หญิงนะฮะ โอ้โห
น้องเป็นเด็กผู้หญิงแต่ชอบพูดครับ
น่า นะฮะ นี่ละจ้านะฮะ โอ้โห เมนูพี่แอนกี่โมง น้องยงรอขึ้นเวที
ชิมดิ
มาชิมแล้วนะครับผม โอ้โห ใจ๊เวลาต๋ำไปทั้งหมดอยู่ 18 นาทีนะฮะ
เปรี้ยวไหม
อร่อยเลยพี่แอน
เปิ้งน้ำลายปุ๊
ขอโทษนะครับ แม่ก๊าตี้บอกสูตรนะครับ ขอหื้อมันกลมกล่อมกว่าเก่านะฮะ
ขาดปลาร้าไม่ได้
ขาดปลาร้าไม่ได้ ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพนะ
เผ็ดทั้งพริก เผ็ดทั้งขิง
เออ เนี่ย เมนูนี้ทำมาเพื่อขิงช่องไหนพี่แอน
อันนี้กะอันนี้ขิงแฮปปี้แชร์ก่อน
ถูก โอ้ย
ถ้าเป็นอ้ายโจ๊กจะขิงแฮปปี้อีท
โอ้ย นะฮะ บอกเลย
ยงแฮปปี้อีทกับยงแฮปปี้แชร์
ครับผม อาจารย์ฮะ แนะนำตัวแค่นี้แหละครับ ได้เลยครับนะฮะ
มา เสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟ
โอ้โห มันสุดยอด มันปรมาจารย์ความแซ่บนะครับ อยากจะส่งไปให้เพื่อนๆ ได้ชิมดูนะฮะ โอ้โห รสชาตินี่มัน เปิ้นฮ้องว่าสปรูดปรี๊ดนี่มันแพงอื้อหือ
แม่น
โอ้โห มันเข็ดฟัน มันหลายเหมือน
อื้อหือ หน้าต๋ามันอาจจะแบบจืดชืดอย่างนี้นะ โอ้โห อื้อหือ
โอ้โห เนี่ยไปก็น้ำลายไหลไปนะครับ นะฮะ พี่บอกความลับคนอื่นนะ ได้นะครับ ผมไม่อายครับ ได้เลยจ้า นะฮะ นะฮะ ทำช่องน้อง ทำช่อง สนุก สนุก น้อง มา
ตำแล้วหน้าต๋าเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูมันจืดชืดแต่มันแซ่บ
โอ้ย นะครับ เอาแล้วพี่แอนขิงช่องเหรอ
พี่แชร์
พี่แชร์นะครับ สวัสดีครับ คุณอะตอมนะครับ อะตอมคอมนะครับ
สวัสดีค่ะ
อะตอมนามสกุลคอมนี่พี่แอน เอาครกของเขานี่แหละนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเมนูต่อไปจะเป็นเมนูนะครับ แบบอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะ ก็คือเมนูตำผลไม้รวมนะครับผม ผลไม้นี้นะครับผมจะซื้อมาทำเองก็เป็นเรื่องยากอยู่นะครับ วันนี้แม่
เปรี้ยว
ครับ วันนี้แม่ก๊านะครับ เปิ้นมาเปิดขายของใหม่นะครับ เปิ้นก็เลยแหกขายหื้อเฮานะครับ เป็นผลไม้รวมนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยแคนตาลูปนะครับ มีแอปเปิ้ลนะครับ มีองุ่นนะครับ มีบะเต้านะครับ นะ เดี๋ยวอ้ายโจ๊กจะขอนะครับ อนุญาตหื้อแม่ก๊านะครับ ได้เอามาทำเมนูตำผลไม้รวมนะครับ นะครับ สวัสดีครับลูกหนอนครับนะฮะ เดี๋ยวก่อน ช่องอ้ายโจ๊กหาย สวัสดีจ้า หยังกิ๋นจ้า น้องคนสวยคนหล่อนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยของส้มๆ ครับ ปี้อะตอมครับ นะครับ เปิ้นฮ้องว่านี่ครับปี้ ต๋อนแรกนะครับ เมนูแรกนี่คือนี่นะครับ หน่วยนี่ปี้เกยหันคุ้นเคยก่อครับ เปิ้นฮ้องว่าหยังก่อปี้แอน
มะวาว
มะวาวนะครับ เป๋นผลไม้ตี้มีรส
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากนะฮะ
Japanese Quince นะ หรือว่ามะตูมญี่ปุ่นนั่นเอง
ครับผม มะตูมญี่ปุ่น หรือว่าเมนูดีเจมะตูมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เฮาก็จะมาเยียะของกิ๋นตี้ทุกคนสามารถเยียะตวยกั๋นได้นะครับ ก็คือต๋ำผลไม้รวมนะครับผม ตะกี้นี่คือเยียะยากหน่อย เพราะว่ากว่าจะหาตั๋วของบะปินญี่ปุ่นเนี่ย หรือว่าตั๋วของอันมะตูมญี่ปุ่นนี่มันยากหน่อย
แม่นค่ะ
เปิ้นมีขายตี้ไหนก็เปิ้นบอกเฮาตะกี้นะ
เปิ้นบอกว่ากาดนัดจีนยูนนานวันศุกร์
จ้า นะครับ
ตี้ไนท์บาซ่านะคะ
อ้าว มีคนฮู้จักปี้แอน
ใคร
ปี้กัญญาฮู้จักครับ เปิ้นฮู้จักว่ามะวาว นะ นี่นะครับผม
ปี้กัญญาชอบกิ๋นก่อ รสชาติแบบนี้ โอ้โห
นี่ปี้ ขนคิงลุกหมดเลยนะครับปี้
ไปห้องน้ำไป
โอ้ มันแมทไปแล้วนะครับ โอ้ นะครับ มันส้มมันลำนะฮะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตำแล้วเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้
นี่นะครับ ต่อไปเปิ้นจะเอามะวาวหื้อกั๋นผ่อนะครับ แต่ไอ้โจ๊กจะตำผลไม้
แบบนี้ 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 อันนี้สูตรดั้งเดิมของพี่น้องชาวไทยใหญ่เปิ้นบอกมานะคะ
ไปดั้งเดิมตี้ไหน ไปดั้งเดิมตี้ไหน ลักใส่ฮาไปหน่อย
แล้วเอามาลักใส่ฮาหน่อย
อ้าว ต่อไป
ว่ากัญญาบอกว่าส้มเจ้า
โอ้ย นะครับ ส้มขนคิงลุกนะครับ
น้องปิงปองสวัสดีค่ะ
ใส่หอมเตรียมไปแล้วนะครับ ใส่ตั๋วพริกต่อนะครับ นะครับ พริกนี้ต้องบอกความลับนะครับ เฮาจะบ่ตำใส่นัก เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะแสบนะฮะ สวัสดีลูกหนอนตี้ช่องไอ้โจ๊กตวยนะครับ
ลูกหนอนบอกตำ ตำ ตำ กระแทก กระแทก ลูกหนอนบอกตำแรงๆ อยากโดนตำแรงๆ ตำแรงๆ นะ ตำแรงๆ
เล็กแล้วเล็กลงโลกใบนี้ เล็กเล็กกว่าที่
วันนี้ยังไม่ได้เติมแก๊สแน่เลย
เติมแล้ว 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 เติมแล้วนะครับ นะครับ พอใส่
PNK จะมีการเลือกตั้ง Generation Election
โอ้ โอตะทั้งหลายเตรียมตั๋ว เตรียมเสี้ยงสตางค์ได้เลยนะครับ ซื้อบัตรโหวตนะครับ เอาใส่ตั๋วของบ่าถั่วนะครับ แน่นะครับ ตำมอกลุกวับป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บนะครับผม แล้วเฮาก็ใส่น้ำฮานะครับ น่านะฮะ น้ำฮาไปจ๊อนนึ่งนะครับ เอานะครับ ฟึบ นี่นะฮะ ทักทายน้องลูกหนอนได้นะครับ ลูกหนอนครับ ทักทายน้องเดอมอนด้วยนะครับ น้องเดอมอนนี่อยากจะทำช่องยูทูบมากเลยนะครับ ก็เลย
เดอมอนว่าน่าอร่อยจุง ขอกินหน่อยครับ
ได้เลยครับผม อ้าว ต่อไปไอ้โจ๊กก็จะใส่ตั๋วนี้นะครับ
ลูกหนอนถามว่าน้องยงตำยังคะวันนี้
เขาคนรวยคนหรูหรา น้องยงกิ๋นตำแซลมอนปะครับผม ยำแซลมงแซลมอน
สลัดแซลมอน
แม่นนะครับ เฮามันคนตุ๊กนะครับ
พี่พิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พิมพ์ครับนะฮะ
นี่ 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 นี่ค่ะ พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ วันนี้นำเสนอ
นี่นะครับ
Japanese Quince นี่ หรือว่ามะวาว นำเสนอแล้วเขาก็เกยกิ๋นวันนี้วันแรก
ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเปราะ
นี่นะคะ ตำแล้วเป็นแบบนี้ค่ะพี่พิมพ์ นี่
นี่นะฮะ แล้วก็โขกขยโยกขยเยกไปนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับ
แอร์ สวัสดีค่ะ นี่ แอร์ชาแนล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไอ้แอร์ครับ อ้าว ใส่ นี่ไปเลยนะครับ น้ำมะนาวพร้อมเปลือกนะครับ ชุบชุบชุบแบบนี้นะฮะ แล้วนี่เลยนะครับผม ผลไม้รวมตี้แม่ก๊านี่เปิ้นขายหื้อไอ้โจ๊กครับ ตั้งใจ๋จะขายหื้อไอ้โจ๊กนะครับ กล่อง 20 บาทนะ แม่ก๊าไอ้โจ๊กเอาใส่อี้ไปเลยนะครับ
โอ้ สะดวกดีนักแลนะคะ
นี่ครับ
20 บาท
นะครับ เปิ้นก่ำลังเปิดร้านใหม่เนาะนะครับ แล้วเฮาก็ไปแอ่วแอ่วแอ่วดู เปิ้นก็จ้วยซื้อหน่อยเต๊อะ จ้วยซื้อหน่อยเต๊อะนะครับ ได้เลยครับ จัดไปนะครับ นะครับ คลุกเคล้ากั๋นนะครับ ผลไม้ตี้เปิ้นขายหื้อไอ้โจ๊กนี้นะครับ มีตึงแคนตาลูป มีตึงองุ่นนะครับ มีบ่าเต้านะครับ มีแอปเปิ้ลนะครับ นะครับ ถือว่าจ้วยเหลือกั๋นนะครับ สุดท้ายนะครับ เฮาก็จะปิดเกมของเฮาด้วยก๋านใส่ผักชีใบเลื่อยนะครับ นะครับ
ใบเลื่อย
โอ้ย
โอ้ย นิ้วไม่เอาค่ะ นิ้วไม่เอา
นะฮะ ใส่เข้าไปแล้วนะครับผม ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ อย่างอี้นะครับ ลำๆ ตวยกั๋นนะครับ วันนี้นะครับผม นะครับ วันนี้เดี๋ยว ต๋อนแรกจะไปขอแป้งนานพี่พิมพ์ละ พี่พิมพ์ว่ากิ๋นหมด อันลูกชายกิ๋นหมดไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ชีวิตบ้านๆ พี่สุดมาช่องไอ้โจ๊กนะคะ
นี่นะครับ ขอบคุณครับพี่สุดครับนะ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับเมนูแซ่บๆ ในค่ำคืนนี้นะครับ ใผตี้มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะครับ ขับถ่ายบ่สะดวกนะครับ เดี๋ยวเจิญจวนมากิ๋นกั๋นนะครับ ตี้ช่องไอ้โจ๊กปี้แอนนะครับ มีของแซ่บตี้มีผลไม้แปลกต๋าแบบนี้นะครับผม มานำเสนอนะครับ นี่คือลูกมะวาวนะฮะ เป๋นผลไม้รสเปรี้ยว
มาก
มีวิตามินซีสูง
ค่ะ
ครับ เปิ้นวิจัยแล้วว่าวิตามินซีในมะวาวมีมากกว่าน้ำเลมอนสองเท่า แล้วก็นะครับผม มีกลิ่นหอมนะครับ สามารถเอาไปทำแยมได้นะครับ ตั๋วนี้นะครับ ใผตี้เกยทำแยมจากตั๋วหน่วยมะวาวนี่นะครับผม คอมเมนต์มาบอกกั๋นกำนะครับผม กิ๋นสดก็ได้นะครับ กิ๋นกับน้ำพริกกะปิก็เข้าท่าอยู่นะครับ
เบิกช้อนยายบุญเลยอะ
ครับ นี่นะครับ
นี่พี่โจ๊กยังไม่ได้ชิมต๋อนตี้ใส่ปลาร้า แม่ก๊าเปิ้นว่าบ่ต้องใส่ปลาร้า
แต่ไอ้โจ๊กคันนะครับ ไอ้โจ๊กเลยใส่ปลาร้านะครับ อื้อหือ ส้มตาหลิ่วนะฮะ ส้มตาหลิ่วเลย
แต่เปิ้นชอบเนี่ย ชอบเปรี้ยวมากเลยนะคะ โอ้โห ชอบ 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 แล้วก็มีความหอม ความเผ็ดของขิงเข้าไปตวย
ครับ อร่อยมาก อู้นักนะครับผม ลืมใส่กุ้งแห้งนะครับ ใส่ไปทีหลังครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เหมาะ
ใผตี้มีอาชีพเป๋น รปภ. นะครับ ใค่อยากต๋าสว่างนะครับผม แนะนำหน่วยนี้เลยนะครับ บ่าปินนะครับผม
หรือใผทำโอทีดึกๆ
จ้ะ นะฮะ ไปหาซื้อได้ตี้ไหนแถวบ้าน บางบ้านก็ถ้าจะมีอยู่นะครับ แต่จังหวัดเจียงใหม่นะครับผม ซื้อได้ตี้กาดนัดจีนยูนนานนะครับผม กาดไนท์บาซ่านะครับผม
วันศุกร์
วันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม แล้วอันนี้นะครับ สามารถที่จะทำง่ายๆ ในครัวเรือนของเฮานะครับผม ก็คือตั๋วของต๋ำผลไม้ ซึ่งเปิ้นเอามาขายหื้อไอ้โจ๊กเป๋นกล่องแบบอี้นะ มีแอปเปิ้ล มีแคนตาลูป
แตงโม
มีบ่าเต้า
องุ่น
มีองุ่นนะครับผม นะ ตำกั๋นเรียบร้อยเป๋นแบบอี้นะครับ นะฮะ สวัสดีปี้ศรีบานครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ กินแล้วเข้าห้องน้ำไม่หยุดเหรอครับ โอ้ย นะครับผม ก็อู้ไปตวย ก็ขมิบไปตวยนะครับผม <laughs> มันเริ่มออกอากาศละนะครับ
มันอร่อย
ครับผม อย่างใดก็แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามาจ้วยกั๋นเก็บชั่วโมงนะครับผม เข้ามาเก็บชั่วโมงจ้วยไอ้โจ๊กกับปี้แอนนะครับ ขอบคุณปี้ศรีบานนะครับ ขอบคุณพี่พิมพ์นะครับ ขอบคุณน้องเดอมอน ขอบคุณน้องลูกหนอน ขอบคุณน้องยงนะฮะ ขอบคุณป้าส้มนะครับ พี่กัญญานะครับผม ขอบคุณไอ้ไสวนะครับ นะครับ
ขอบคุณไอ้ไสวที่มาเรียกเสียงฮาให้นะคะ
จะเปิดก็บ่เปิดหื้อเฮา แล้วก็ฟั่งไปเหียนะครับ สงสัยหื้อไปเตรียมตั๋วถ่ายฮูปอันตั๋วนั้นหื้อนะครับผม
ไปบ้านอื่นเนี่ยก็บอกจะอัน ใค่อยากเห็น ใค่อยาก เฮาใค่อยากเห็น บ่เปิดนี่เฮา
นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเผื่อเฮาไปปะเปิ้นตี้ไหน เฮาจะทวงถามว่าถ่ายรูปได้หรือยังนะครับผม
เมื่อไหร่จะได้ดู เมื่อไหร่จะได้ดู
เฮาเจอกั๋นใหม่ในตอน มีข่าวมาบอกนะครับ พี่นัท นิสานะครับ มณีเปิดตัวเพลงใหม่ชื่อว่า ทาดา เมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมานะครับ โอเคจ้านะฮะ แล้วเฮาก็เจอกั๋นใหม่นะฮะ ในรันเวย์หน้านะครับ ใผเจอไอ้ไสวล็อกคอมากั๋นกำนะครับ บอกว่าไอ้โจ๊กกับไอ้แอนทวงหาตั๋วหน่วยอันเดียว อันเดียวตี้ใหญ่ๆ นั่นนะครับผม นะครับ
ใหญ่จึงยาว
นะครับ
อยากเห็น
ครับผม ขอบคุณเจ้านะครับ ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่พิมพ์ด้วยนะคะ ครับ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สะใจโรคจิตอย่างฉัน